โรงเรียนพานพร้าว อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ก่อตั้งเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ได้ทำพิธีเปิดโรงเรียนเป็นทางการที่ โรงเรียนปริยัติธรรมวัดช้างเผือก โดยมีชื่อว่าโรงเรียนศรีเชียงใหม่วิทยา และแต่งตั้งให้นายคงโพธิบัณฑิตเป็นครูใหญ่คนแรก ต่อมาเมื่อวันที่ หก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม โรงเรียนได้รับอนุมัติจากกรมวิสามัญศึกษา ให้ชื่อโรงเรียนว่า โรงเรียนพานพร้าว ต่อมาได้ย้ายโรงเรียนจากวัดช้างเผือก มาตั้งอยู่ณที่ตั้งปัจจุบันตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า จนถึงทุกวันนี้ ปัจจุบันโรงเรียนพานพร้าว บริหารงานโดยนายคมสันชัยจักร ผู้อำนวยการโรงเรียน มีนางสาวรัฐยากรทองโท เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ยี่สิบเจ็ด คน มีนักการภารโรง สามคน วิสัยทัศน์ เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ มุ่งสู่สากลและมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยวิถีใหม่วิถีคุณภาพตามแนวทางวิถีพุทธ คำขวัญของโรงเรียน เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม ปรัชญาของโรงเรียน อัตตานัง ธมยันติ ปันทิตา บัณฑิตย่อมฝึกตน โรงเรียนพานพร้าวเป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีแผนการเรียนดังนี้ หนึ่ง แผนการเรียนเน้นภาษา สอง แผนการเรียนเน้นอาชีพ สาม แผนการเรียนเน้นศิลปะ ส่วนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายมีแผนการเรียนดังนี้ หนึ่ง แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ สอง แผนการเรียนภาษาอาชีพ โรงเรียนพานพร้าวได้รับการรับรองการประกันคุณภาพภายนอกเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาองค์กรมหาชน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อมูลรางวัลและผลงานดีเด่น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข จากกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบหก จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ระดับประเทศ รางวัลหมู่ยุวกาชาดต้นแบบระดับจังหวัดและระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สาม ดาว ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นปีที่ ห้า ติดต่อกัน จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน รางวัลคุณธรรมอวอร์ดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทชุมชนและองค์กร จากศูนย์คุณธรรม องค์การมหาชน โรงเรียนพานพร้าวมีผลการประเมินองค์กร ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับคุณธรรมต้นแบบ ตามโครงการส่งเสริมชุมชน องค์กรอำเภอและจังหวัดคุณธรรม โรงเรียนพานพร้าวได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ รางวัลชมเชย การทำคลิปป้องกันอุบัติเหตุทางถนน โครงการสร้างความปลอดภัยทางถนนด้วยพลังเยาวชน คน Gen Z รางวัลชนะเลิศ การประกวดผลงานสื่อสร้างสรรค์ ภาพยนตร์สั้นต่อต้านการทุจริต ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โครงการโรงเรียนสุจริต ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากสพม.หนองคาย โรงเรียนที่มีผลคะแนนการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับ เอ เอ จากสพม.หนองคาย โรงเรียนมีกระบวนการพัฒนาผู้เรียนด้วยวิธีการที่หลากหลาย ครูจัดการเรียนรู้ให้เป็นไปตามศักยภาพของผู้เรียน และเป็นไปตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตร มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน โดยมีการจัดการเรียนรู้ทั้งรูปแบบการระดมสมอง แบบลงมือปฏิบัติจริง แบบร่วมมือการเรียนรู้ แบบใช้กระบวนการคิด กระบวนการใช้ปัญหาเป็นหลัก และเน้นเรื่องการอ่าน เขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณตามเกณฑ์ของแต่ละระดับชั้น พัฒนาครูทุกคนให้มีความสามารถในการนำเทคนิควิธีสอนให้ตรงตามศักยภาพผู้เรียน ใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน มีแหล่งเรียนรู้ให้บริการ ได้แก่ ห้องสมุด สาม ดี ศูนย์ยูโซเน็ต ศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนา ซึ่งเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ภายในโรงเรียน มีการเชื่อมโยงมาตรฐานการเรียนรู้ของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานกับหลักสูตรสถานศึกษา ผู้เรียนได้รับการพัฒนาตามศักยภาพของตนเอง จบแล้วสามารถเข้าศึกษาต่อในสถานศึกษาที่สูงขึ้นได้ตามบริบทของตนเองได้อย่างเหมาะสม